สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเซลต้อมอาพงคาครับเรามีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งเทรลเลอร์ครับมามีเข้าใหม่มาให้เลือกค้าเอ้ยลูกค้าได้เข้ามาดูเข้ามาชมกันไม่ว่าจะเป็นเจ้า D-Max เอ็ม จี แล้วก็แจ๊สซิตี้ โอ้โหแล้วก็ Vios มีให้เลือกหลายคันเลยครับไม่ว่าจะเป็นแคปสี่ประตูรถเก๋งแล้วก็หรือว่าจะเป็นสไตล์เขาเรียกแฮชแบ็กเอ่อแจ๊สก็มีให้เลือกครับผมห้าประตูฮะ
เอ็มจีก็มีนะ
เอ็ม จีก็มี
เอ็มจีราคาแบบฟีโน่ก็มีนะ
สวยเลย ใช่
สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งเข้ามาหนึ่งเทรลเลอร์
มาหนึ่งเทรลเลอร์เพิ่งสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งมาอีกหนึ่งเทรลเลอร์วันนี้ก็มาอีกหนึ่งเทรลเลอร์ต้องบอกว่าของเรามาไวไปไวครับถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว
อ่า
รีบตัดสินใจนะครับก่อนที่จะไม่ทันคิดนานก็ไม่ได้เป็นเจ้าของอีกเช่นเคยครับอย่าลืมเข้ามาหาผมในที่อาร์มโฮมคาร์ครับอยู่สี่แยกวังกะผินปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมยินดีให้บริการ
อ่าครับ อันนี้ขายหรือแจกครับ
โอ้โหแทบจะแจกกันเลยดีกว่าช่วงนี้โอ้โห
แค่จะแจกเลยเลยดีกว่าครับถ้าขายดีขนาดนี้ครับมาบ่อยขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับผมแล้วรถเรามาสวยรถบ้านแท้ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผมปรึกษาเคสได้ตลอดไม่ว่าจะทางเพจร้านหรือว่าเข้าไปติดตามได้ทาง YouTube อาร์มโฮมคาร์ครับผมยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน สนใจรถรีบเข้ามาดูเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะครับผม